สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับ Death and Taxes กันใน อี พี ที่แปดแล้วนะคะ ซึ่งแก้มจะบอกว่าแก้มแอบไปเล่นมาเว้ยทุกคน <laughs> จนตอนนี้มันเป็นวันที่ ยี่สิบสอง แล้วนะคะ นี่ตอนนี้เราอยู่กันในวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ซึ่งเหลืออีกแค่ หก วันเท่านั้นเราจะคบกับการทำงานที่นี่เป็นเวลา หนึ่ง เดือนนะคะ ซึ่งตอนนี้แก้มได้เล่นให้ลูกโลกเนี่ย มันใสแจ๋วเลยทุกคน ทุกอย่างตอนนี้มันดีชีวิตมันดีมากๆ เพราะว่าแก้มเนี่ยพยายามจะทำตอนจบแบบ Good End ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เพราะว่าเราได้ทำ Bad End ไปแล้วนะคะ ก็มาเอาใจช่วยกันนะคะว่าตอนจบของซีรีส์ Death and Taxes นี้ เราจะได้ Good End กันหรือเปล่า โอเคค่ะ ไปลุยเลยดีกว่า ตอนนี้ของเต็มโต๊ะเลยซื้ออะไรได้ก็ซื้อ ยางลบตอนนี้ก็ราคาขึ้นนะทุกคน สมมติเราซื้อยางลบบ่อยๆใช่ไหม เพราะแก้มอะซื้อยางลบบ่อยมากเลย เอาไว้แบบสแปร์เผื่อแบบแก้ผิดหรือว่าอยากลองผิดลองถูกอะไรเงี้ย ตอนนี้ราคายางลบเนี่ยมันขึ้นไปถึงพันหกแล้วอะ มันแพงมากเลยเว้ยทุกคน มาโควต้าสำหรับวันนี้มนุษย์สองคนต้องไปพักผ่อน โอเค Twitter วันนี้ บริษัทตัดฟืนนะคะ เจ้าของได้เสียชีวิตลงจากภาวะหัวใจล้มเหลวนะคะ แล้วก็ทำให้กองทุนโรคมะเร็งเนี่ยไม่ได้ถูกสานต่อนะคะ โอเค Sad Today เราสามารถหัวใจวายตายได้จากความผิดหรือเปล่า อยู่ในการวิจัยค้นคว้าต่อไปนะคะ Clouds News บอกนะคะว่านักเป่าแก้วนะคะ เสียชีวิตจากการได้รับแผลกระแทกที่หัวนะคะ โดยท่อนเหล็กที่ถูกโยนมาจากเพื่อนบ้านนะคะ โอเค จาก Eco Watch นะคะ บอกว่านักเป่าแก้วเนี่ยควรถูกแบนเพื่อเพิ่มคุณภาพอากาศภายในเมืองนะคะ แล้วก็ลดระดับความเครียด โอเค ผู้จัดการบรรณาธิการ The Daily Moon จมน้ำตายหลังจากโดนสะกดรอยและถูกก่อกวน มีอะไรอีกไหมหมดแล้วนะ พอลเตอร์อายุ สี่สิบ ปี อาชีพนักซ่อมจักรยานนะคะ การซ่อมจักรยานเนี่ยเป็นชีวิตของพอลเตอร์เลย เขาเป็นเจ้าของร้าน เป็นคนออกแบบดีไซน์การปรับแต่งจักรยานนะคะ การ modify พวกจักรยานต่างๆ แล้วก็ตกแต่งไฟนีออนที่จักรยานเนี่ย เป็นคุณสมบัติพิเศษของพอลเตอร์เลย โอเค เป็นคนแต่งรถรถจักรยานนะคะ ป้าบเขาให้ ลูเซอร์ อายุ สามสิบแปด ปี อาชีพพนักงานโรงงานนะคะ การทำงานในโรงงานเนี่ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างน่าเบื่อเลย เพราะว่าตัวของเราเองเนี่ยเกือบที่จะกลายเป็นเครื่องจักรด้วยแล้ว ก็พวกเขาผ่านแต่ละวันของเขาด้วยการบังคับการเคลื่อนไหวที่กำหนดไว้นะคะ อย่างไรก็ตามสิ่งพวกนี้ทำให้เขามีเวลาเหลือเฟือที่จะแต่งบทกวีนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก คารินะคะ อายุ สี่สิบ ปี อา อาชีพ อ่า ผู้ให้คำปรึกษานะคะ คาริวเชื่อมั่นในพลังของเขานะคะ ว่าเขาเนี่ยสามารถให้คำปรึกษาที่ดีที่สุดแก่ผู้สมัครการชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในพรรค ในพรรคนะคะ เพื่อทำให้แคมเปญนี้สำเร็จนะคะ ความมั่นใจของเขาเนี่ยเหมือนจะอยู่ผิดที่ผิดทางนะคะ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยชื่อเสียงของทุกคนที่เขาแนะนำมา ตอนนี้ก็พังไม่เป็นท่าเลย เดี๋ยวก่อนนะ ชื่อเธอคือราฟิก้า อ่านยังไงเนี่ย ราฟิก้านะคะ อายุ สามสิบสาม ปี ตำแหน่งคือวิศวกรอากาศพลศาสตร์ ราฟิก้าเนี่ยเรียกได้ว่าเหมือนเป็นพลังงานหมุนเวียน ที่พยายามหาวิธีการทดลองใหม่ๆนะคะ ในการผลิตพลังงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ตัวเขาเองเนี่ยชอบเล่นว่าว แล้วก็ชอบเล่นกับสุนัขนะคะ โอเค จบวันนี้มีสี่โปรไฟล์นะ เราเคยเจอหน้าค่าตากันหรือยัง ยัง เราเคยเจอหน้ากันไหม ไม่เคย อ่า คนนี้เราเคยเจอหน้าค่าตากันนี้ ถ้าเขาเสียชีวิตไปการเงินจะลดลง ทรัพยากรจะมากขึ้นนะคะ Factory Worker คนนี้ไม่เคยเจอเอาละ คนที่แกจะให้ไป Bicycle Man นี่ไม่มีอะไรเลย ก็แค่ซ่อมจักรยานนะเนาะ แถมจักรยานมันก็ไม่ได้เป็นมลพิษอะไรมากมายเท่าไหร่ด้วย ก็เก็บไว้ แต่ Advisor เนี่ยน่าจะไม่อยู่เพราะว่าให้คำแนะนำแบบผิดๆนะคะ ส่วนคนนี้ก็เป็นเกี่ยวกับพลังงานกลศาสตร์อะไรสักอย่างก็สมควรอยู่นะ Factory Worker นายอาจจะต้องไปพักผ่อนอีกไหม ลองดูไป เราจะลองดูจากการให้คุณคาริวเนี่ยไปพักผ่อนนะคะ ไป คาริวนายให้อะไรกับประเทศชาติโลกมนุษย์เราบ้าง โอเค การเงินเพิ่มมนุษยชาติเพิ่มขึ้นนะคะ ร้อมร้อม ลองก่อน ลองก่อน เราจะให้คนนี้อยู่ อ่ะ ลอง เกิดผลกระทบอะไรไหม เอาโอเค มนุษยชาติ เอ้ย ไม่ใช่มนุษยชาติทุกคน สันติสุขลดลง ทรัพยากรเพิ่มขึ้น โอเค ถ้าคนนี้อยู่ต่อล่ะ อุ๊ย ทำไมกันนะ ทำไมมวลมนุษย์และสันติภาพถึงลดลงคะเนี่ย Factory Worker คุณเอาไงดีล่ะทีนี้ อุ๊ย ลุงอยู่แล้วมันบวกแค่เงินว่ะทุกคน ลุงควรไปพักผ่อนหรือไม่ ไม่เราตัดสินใจแล้ว แต่มันกระทบกับอะไรอ่ะ หรือว่าพอปรับแต่งมอเตอร์ไซค์แล้วมันจะทำให้คนล้มตายเพราะความเร็วของจักรยานอะไรอย่างนี้หรอ โอเคไปนะคะ ไปพักผ่อนนะ โอเค เท่านี้ส่งงานค่ะ
Grim.
กริม โอ้ ท่านเฟดกลับมาแล้วนะคะ ตอนแรกแกไปพักร้อนมา <laughs> ไปอีกแล้วอ่ะ ทิ้งเหมียวไว้กับแก้มอีกแล้ว แล้วก็แก้มได้ไปซื้อไอ้ตุ๊กตาปุ๊บปิ๊บสีฟ้าๆในร้านอ่ะ ปรากฏว่าพอเอาไปให้น้องแมวแล้วอ่ะ วันที่จริงๆมันจะมีวันหนึ่งที่แก้มเคยเล่นไปแล้ว ไม่ทราบว่าทุกคนได้ดูหรือเปล่า ที่อยู่ดีเจ้าเหมียวอ่ะ มันมาเล่นโต๊ะเราเว้ย แล้วโปรไฟล์เราหายไปหมดเลย พอทีนี้แก้มกลับมาเล่นใหม่ใช่ไหม เอาไอ้ตุ๊กตายางอันนั้นอ่ะ ให้น้องไปอ่ะ น้องก็ไปแทะเล่น แล้วก็สรุปว่าวันนั้นก็คือมีงานปกตินะคะ ไม่มีอะไร แล้วก็เราก็ได้ผูกมิตรกับน้องไปในตัวด้วย โอ้ คุณกลับมาแล้ว Welcome back ครับ
How about we skip the pleasantries and get back to
โอเค เราข้าม เรื่องนี้ไปเถอะ แล้วกลับไปที่เรื่องน่าเบื่อหน่ายตามปกติเถอะนะ
usual pointless drudgery?
ทำไมตึงจังอะวันนี้เกิดอะไรขึ้น
Right. I see the exact amount of profiles requested.
อืม ฉันเห็นจำนวนของโปรไฟล์ที่ฉัน เรียกร้องไปอะนะ
At least someone seems to be up to their task.
อย่างน้อยก็ดูเหมือนว่ามันจะออกมาค่อนข้างโอเค
Oh, whatever.
เออ แล้วก็ยังไงก็ตามแหละ ทำไมคุณถึง หม่นหมองอย่างนี้ละเฟดเฮ้อ
Why am I
ทำไมฉันถึง
livid?
livid livid แปลว่าอะไร ทำไมฉันถึงตัวซีดๆเหรอ มันแปลว่าซีดๆว่ะทุกคน
Because the rest of highest management thought it necessary to
เพราะว่า ผู้บริหารระดับสูงเนี่ยคิดว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นอะนะที่ต้องเตือน
remind me that taking sudden leave is detrimental to
ฉัน ว่าการลาหยุด กระทันหันเนี่ยเป็นอันตรายต่อแรงบันดาลใจของพวกเรา
our aspirations.
อ๋อ ที่เขาลาพักร้อนแบบกระทันหันอย่างนั้นเหรอ โดนดุเหรอเนี่ย
Because they thought to admonish me
เพราะว่าพวกเขา คิดที่จะตักเตือนฉัน
for taking a couple of days to perform
ที่ฉันเนี่ยสละเวลา สองสามวันเพื่อไปทำการวิจัยที่สำคัญ
important research.
ใช่ เพราะตอนนี้เขากำลังอยากเป็นนักเขียนนะคะ แล้วเขาก็กำลังวิจัยเรื่องเกี่ยวกับสัจธรรมโลกอะไรสักอย่างอยู่นี่แหละ
Because, as was reminded,
เพราะตามที่ฉันได้โดนเตือนมานะ
the saying goes,
คำพูดมันว่ายังไง นะ
now, how was it? Nothing in life is more certain than...
ไม่มีอะไรในชีวิตที่แน่นอนมากกว่า Not- Nothing in life is more certain than ไม่มีอะไรในชีวิตที่แน่นอนมากกว่า Sugar and Spice ไม่น่าใช่ แน่นอนมากกว่า <laughs> Death and Taxes ได้ปะ
Yes,
อ้าวถูก
exactly.
อืมถูกต้อง
Either way, the nerve they have to lecture me on how to do my job.
ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม ที่เขาบอกกับฉันเกี่ยวกับวิธีทำงานของฉันอะนะ เงียบไหม ไม่พูดอะไร
Ah, no matter, Grim.
อืม ไม่เป็นไรหรอกกริม
I apologize for taking it out on you.
ขอโทษด้วยที่มาบ่นเรื่องนี้กับนาย
Good night.
ฝันดีนะ เดี๋ยวก่อนสิ คือผมอยากถามเกี่ยวกับโปรไฟล์น่ะ จริงๆแล้ว จริงๆแล้วก็ไม่ควรพูดอะไรอีกต่อไป
Good night, Grim.
ฝันดีกริม บอสเรากำลังเครียดว่ะทุกคน เราจะไม่ออกความเห็นใดๆ <laughs> ดูเป็นคนใจร้ายปะ ก็ไม่หรอกเนาะ ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ เขากำลังเศร้า ร้านค้ามีอะไรอีกไหมที่เรายังไม่ได้ซื้อ อันนี้คืออะไรเอ่ย แปดร้อยพอดีเลยเป็นชุดนะคะ ซื้อไหมทุกคน เก็บตังค์ไว้ก่อนดีกว่า อุ้ยกดผิด เผื่อแบบมีสภาวะจำเป็นที่ต้องใช้ยางลบ โอเค วันที่ยี่สิบสามแล้วนะคะ โห วันนี้มีทั้งหมด เก้า โปรไฟล์ My God Twitter บอกว่า Tomorrow Science บอกว่าการพัฒนาที่ไม่เหมือนใครในการออกแบบกังหันลม เพิ่มการผลิตพลังงานในขณะที่ลดต้นทุนเหรอ อืม เพิ่มผลผลิตของพลังงานนะคะ แล้วก็ลดต้นทุนด้วย โอเค The Daily Moon บอกว่าประธานาธิบดีที่เป็นกลาง เริ่มมีอำนาจหลังจากที่เปลี่ยนทีมที่ปรึกษาทั้งหมดนะคะ โดยอดีตที่ปรึกษาที่ถูกรายงานว่าหายตัวไป ว้าว อดีตที่ปรึกษาคือ advisor เมื่อกี้ที่เราให้ไปพักผ่อนหรือเปล่าวะทุกคน คราวส์นิวบอกว่าโรงงานผลิตหยุดชะงักหลังจากการตายของคนงาน อ๋อ นี่ไง คราวส์นิวบอกว่ามีวัยรุ่นเสียชีวิต จากอุบัติเหตุทางจักรยานนะคะ เพราะว่าเบรกเนี่ยมันทำงานผิดปกตินะคะ เพราะว่าเขาน่าจะเอาจักรยานไป modify นะ โอเค อีกอันนึงบอกว่านักวิทยาศาสตร์ค้นพบสายพันธุ์ใหม่ของซูเปอร์วัณโรค ก็อีกอันนึงบอกว่า แนวโน้มที่น่าเป็นห่วงของข้อบกพร่องในการก่อสร้างเริ่มก่อตัวสูงขึ้นนะคะ โควต้าสำหรับวันนี้ go with the flow อะไรก็ได้เหรอ ตามใจฉันใช่ไหมวันนี้ ได้ เจอิทาโร่ อายุ ยี่สิบหก ปี อาชีพเป็น นักวิทยาศาสตร์ด้านไวรัสนะคะ เขาเนี่ยเป็นนักเรียนระดับหัวกะทินะคะ ในแลบไวรัสวิทยานะคะ ซึ่งการวิจัยของพวกเขาเนี่ยมุ่งเน้นไปที่การศึกษาเรื่องวัณโรค พวกเขาสามารถแก้ไขจีโนมของวัณโรคได้เพื่อดูว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรพวกนี้มีผลต่อแบคทีเรียอย่างไรบ้าง ตัวเขาเองเนี่ยใฝ่ฝันที่จะทำงานในโรงงานที่มีการระบายอากาศที่เหมาะสมไม่เหมือนกับห้องปฏิบัติงานในปัจจุบันนะคะ ถ้าเขาอยู่เขาอาจจะช่วยแก้ปัญหาได้ โอเค อยู่ไว้ซ้ายแล้วกัน ต่อมา เม็กซิโก อายุ สามสิบสาม ปี หัวหน้าพ่อครัวนะคะ Executive Chef นะคะ รักในความท้าทาย แล้วก็ชอบในการแก้ปัญหานะคะ มีความสุขมากๆในการทำอาหารที่สร้างสรรค์ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเขาเนี่ยจะเป็นคนที่เป็นคนรับผิดชอบ งานต่างๆพวกนี้นะคะ แล้วก็บางครั้งก็มีอารมณ์ที่ฉุนเฉียวรุนแรง แต่ก็ยัง ชอบที่จะมอบประสบการณ์อาหารที่ดูหรูหรานะคะ ต่อมาแชนดราเล็กคานะคะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี อาชีพนักเรียนนะคะ ชื่อคุ้นๆจังเหมือนเราเคยพบปะหน้าตากับอะไรวะเนี่ยพ่อหนุ่มน้อย ตัวเขาเองเนี่ยได้ทำการศึกษาเป็นจำนวนมากนะคะ ก็เลยมีเกรดที่ออกมาค่อนข้างดีในโรงเรียนนะคะ แต่ก็ยังหาเวลาเป็นอาสาสมัครเพื่อทำซุปแจกจ่ายให้กับผู้ยากไร้ต่างๆนะคะ บางครั้งเนี่ยเขาก็ซื้อวัตถุดิบทำซุปด้วยเงินของตัวเองนะคะ ทำให้กลุ่มผู้ด้อยโอกาสเนี่ยมีความสุขมากขึ้น ใช่ ฉันเคยส่งเธอไป แล้วใช่เธอต้องอยู่ ไปเลยเธอต้องอยู่ อ่า พี่ พี่โจ๊ต พี่โจ๊ตนะคะ อายุ ยี่สิบสาม ปี อาชีพพี่เลี้ยงเด็กนะคะ คนนี้ก็เหมือนเคยผ่านหน้าค่าตากันมายังไงก็ไม่รู้ เขาเป็นพี่เลี้ยงเด็กในสังคมชนชั้นกลางนะคะ ก็คือ เป็นชนชั้นที่ค่อนข้างมีฐานะค่อนข้างดีในเมืองนั่นเองนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยมาถึงเมืองคอสโมโพลิสด้วยสัญญาปีต่อปีนะคะ พวกเขาเห็นว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีนะคะในการหาเงินนะคะ เพราะว่าด้วยค่าจ้าง ที่มันค่อนข้างดีด้วย แล้วเขาเนี่ยต้องการหนีออกมาจากประเทศบ้านเกิด เพราะตอนนี้ประเทศบ้านเกิดเขาเนี่ยอยู่ในยุคที่กำลังฟื้นฟูนะคะ ก็ถือเป็นการผจญภัยที่ดี เพราะว่าตอนนี้เรายังเด็กอยู่นะคะ เราเคยให้เขาอยู่หรือไปนะ เราเคยให้เขาไป ทรัพยากรเพิ่มขึ้นงั้นเหรอ ลังเลไว้ตรงกลาง โอเค Real Estate Agent คริสตาอายุ ห้าสิบ ปี ทำงานมาแล้วเป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีนะคะ คุณมีบ้านที่สวยหรือยัง พวกเขาจะขายให้นะ เออ คนนี้แก้มเคยให้เขาไปนะคะ เพราะว่า พอเขาบอกว่ายังไงก็ตามพวกนี้จะขายบ้านให้ แต่ราคาค่าบ้านเนี่ยก็คือสูงขึ้นตามนะคะ หมายถึงว่าขายในราคาที่สูงให้ด้วย แปลว่าถ้าคนธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ยซื้อบ้านต่อจากเอเจนต์เจ้านี้ แปลว่าราคาบ้านเนี่ยมันจะโกงราคามากๆ อาจจะทำให้เศรษฐกิจนี้ไม่ดีนะคะ แก้มเคยเลือกไปแล้ว แล้วคนมันต้องออกไปอยู่ข้างถนนนะ มันแย่มากเลย ใช่ไหม ใช่ ทุกอย่างดีไปนะคะ ไปนอน ซารีน่าอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี อ่า อาชีพช่างไฟนะคะ electrician เป็นคนที่ชื่นชอบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างมากนะคะ แล้วก็ขนาดเกษียณไปแล้วเนี่ย ก็ยังคงทำงานเป็นช่างไฟฟ้าต่อไปนะคะ แม้ว่าหลานๆของพวกเขาเนี่ยจะบอกให้หยุดทำเถอะป้า สายตาป้าไม่ค่อยจะดีแล้วนะ แต่ป้าก็ยังรักงานนี้ ความรักของงานเนี่ยมันชนะทุกอย่างเลย คือยังไม่หยุดทำนะคะ เราเคยให้ป้าทำงานต่อใช่ไหม ใช่ สันติภาพลดลง แต่ไม่รู้ว่าถ้าให้ป้าไปพักผ่อนเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง น่าสนใจ น่าสนใจ แต่ป้าก็ยังไม่ใช่ไฟฟ้าแต่สายตาไม่ค่อยดี อันนี้ก็จะแย่หน่อย อาจจะให้ไปพักผ่อน อาจจะไปอยู่กับ real estate ก่อน โอเค เฮนรี่ อายุ สี่สิบสี่ ปี เขามีอาชีพเป็นพระนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยเป็นสมาชิกที่อุทิศตัวเองให้กับคริสตจักรนะคะ ซึ่งจุดอ่อนของเขาก็คือขนมอบและนิยายอาชญากรรมนะคะ นับตั้งแต่การอ่านหนังสือเกี่ยวกับพระเจ้า ที่โบสถ์อันเงียบสงบของเขา เขาก็ใฝ่ฝันที่จะช่วยครอบครัวของเขา deductive ability เพื่อลดความสามารถเหรอ ด้วยโอกาสนี้เขาจะนำเสนอตัวเองในไม่ช้า เป็นพวกเกี่ยวกับลัทธิ อะไรอย่างนี้ปะ ลังเลไว้ตรงกลาง มาต่อกันที่แฟรงกินอายุ สามสิบห้า ปีอาชีพนักขับเครื่องบินนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยพิจารณาว่าพวกเขาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นนักบินแบบ hot shot นะคะ ซึ่งแกไม่แน่ใจว่า hot shot นี้เป็นนักบินประเภทไหนนะคะ ซึ่งเป็นแบบอย่างของพฤติกรรมหลังภาพยนตร์แอคชั่นที่พวกเขาเห็นมาตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะ เขาสวมแว่นกันแดดขนาดใหญ่อยู่ตลอดเวลาในขณะที่ขับรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็พยายามทำท่าโลดโผนในเครื่องบิน อ๋อโอเค เป็นนักขับเครื่องบินแบบโลดโผน โอเคเนาะ ก็ดูอันตรายนะ อันตรายแหละ เราเคยผ่านหน้าค่าตากันไหม ไว้ตรงกลางก่อนนะคะ ไม่แน่ใจ ต่อกันที่ลุยกิ อายุ สามสิบหก ปีนะคะ อาชีพเป็นผู้ให้บริการรถยกแบบถุย เป็นผู้ให้บริการรถยกโฟล์คลิฟต์นะคะ เหมือนเอาไว้พวกยกในแมคโครอะ ยกของอะไรแบบนั้นอะ ตัวเขาเองเนี่ย โอ้โห revolutionary เป็นนักปฏิวัตินะคะ เป็นพวกหัวรุนแรง เป็นแบบเหมือนผู้นำแนวหน้าของผู้คนนะคะ เป็นฮีโร่อะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่ตกอับที่สุด แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยล่อนเล่ไปเรื่อยๆนะคะ ขับรถล่อนเล่ไปเรื่อยๆด้วยโฟล์คลิฟต์ของเขาแบบความเร็วสูงนะ high speed มันจะเร็วสักแค่ไหน นายต้องไปพักก่อนนะ นายเป็น นักปฏิวัติ มันจะแย่เอานะ โอเค มา เรามาจัดการให้ผู้คนที่เราค่อนข้างแน่ใจว่าให้ไปพักผ่อน ได้ไปพักผ่อนกันเถอะทุกคน ไปพักผ่อนนะคะ โอเค มนุษยชาติ ยิ้มหวาน คุณป้า เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เพิ่มสันติภาพ โอเค ไม่ได้กระทบอะไรมาก ไม่แย่ ไม่แย่ โฟกลิฟ ไป โอเค สันติภาพเพิ่มขึ้น แต่ว่าเรื่องการเงินลดลง ได้อยู่ ได้อยู่มั้ง แล้วไวรัสให้มีชีวิต เฮ้ย อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะว่าหล่อนน่ะ จะปล่อยไวรัส ถ้าเราใช้ยางลบล่ะทุกคน เราใช้ยางลบก่อน เอ่อ เมื่อกี้ มนุษยชาติลด โอ้ my god ไม่ได้ ไปเลยนะ ทำไมอ่ะ ผิดพลาดเหรอ โอ้โห แย่แย่แย่ดีนะ มียางลบ ส่วนคนนี้ อยู่ต่อนะคะ เพิ่มไป เพิ่มอัดฉีดไปก่อนทุกคน <laughs> โอเค ส่วนพระ พระนี่ถ้าแก้ไม่ให้อยู่ได้ไหม มันดูเป็นลัทธิอะ โอเค แค่สันติภาพไม่เป็นไร ตัวนี้หัวหน้าเชฟ อืม ก็โอเคนะ อยู่ต่อไปนะคะ ลุ้นมากอะทุกคน <laughs> ลุ้นจริงๆ โอเค ต่อไปพี่เลี้ยงเด็ก ในสังคมที่มันดีตอนนี้การหาเงินทุกอย่างก็โอเค เราเคยให้เขาอยู่หรือไป เราเคยให้เขาไป แต่ถ้าอยู่ก็เป็นไปได้ว่าทรัพยากรอาจจะลด แต่เงินก็อาจจะเพิ่ม บูสต์ไปก่อน อยู่ไปนะคะ ลุ้นเว้ย การเงินเพิ่มสันติภาพเพิ่มโอเค นักขับเครื่องบิน โอเค แก้มว่ามันค่อนข้างจะโลดโผนไปหน่อยเนาะ เพราะว่ามันเหมือนเป็นการเลียนแบบมาจากภาพยนตร์ที่ดู อย่างนี้ถ้าคนที่ดูไปอีก มันก็จะเลียนแบบไปเรื่อยๆไหม แต่มันก็ดูเท่อะ เอาไงดีวะ ไปแล้วกัน เรื่องการเงินต้องลดแน่เลยอะ สันติภาพด้วยปะ ไป โอเค ลดสันติภาพกับทรัพยากรนะคะ อืมอืมไม่เป็นไรได้อยู่ แสดงว่าถ้าเขาเพิ่มมานี่ อาจจะได้เรื่องการเงินอะไรพวกนี้ โอเค ไปส่งงานครับ ถือว่ายังอยู่ในที่ดี ลูกโลกยังใสอยู่
Grim,
กริมยินดี
welcome.
ต้อนรับ
You know, pursuing my art has given me insights.
นายรู้ใช่ไหมว่าศิลปะของฉันเนี่ยมันควรจะทำให้เราเนี่ยมีความเข้าใจมากขึ้น
I have been thinking of humanity,
ฉันลองคิดถึง ความเป็นมนุษย์
of mortality,
ความเป็น mortality
their importance, worth, and meaning.
ความสำคัญของคุณค่าและความหมายต่อพวกเขา ผมคิดว่าพวกเขาเป็นสิ่งที่สำคัญนะ แล้วก็มีความหมาย
But is it enough?
แต่นั่นมันมากพอแล้วเหรอ
Listen, is death really such a bad thing?
ฟัง นะ การตายมันเป็นเรื่องแย่จริงๆเหรอ
It would be better for everyone.
มันเป็นสิ่งที่น่าจะดีสำหรับทุกคนนะ
In fact, do these humans even truly exist?
ในความ จริงแล้ว มนุษย์เหล่านี้มันมีตัวตนอยู่จริงหรือเปล่า
Their ephemeral being leads to no relevant outcome.
แล้วก็พวกเขาเนี่ยจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่มันไม่สามารถประมวลค่าออกมาได้หรือเปล่า
It is all transient, no matter what they do or achieve in life.
มันเป็นแค่สิ่งชั่วคราว ไม่ว่าพวกเขาจะทำอะไร จะประสบความสำเร็จในชีวิตหรือไม่ อะไรก็ตามแต่ ว่าต่อสิ ฟังอยู่
They exist in a state of hubris and arrogance, considering them the center of the universe.
พวกเขาอยู่ในสภาวะที่มีอีโก้ มีความโอหัง เย่อหยิ่ง ซึ่งจากการพิจารณาว่าตัวพวกเขาได้เป็นศูนย์กลางของจักรวาลแล้วล่ะก็นะ
Yet without them, the sun still sets and rises.
ถึง ไม่มีพวกเขา ดวงอาทิตย์ก็ยังคงขึ้น
Stars explode,
ดาว ก็ยังคงส่องแสง
galaxies form, or get torn apart.
กาแล็กซี่ก็ยังก่อตัวขึ้น
There are departments even for these events.
หรือฉีกขาดออกจากกัน ซึ่งพวกนี้มันมีแผนกสำหรับกิจกรรมเหล่านี้นะ
Humans are not the be-all, end-all pinnacle of creation.
มนุษย์ ไม่ใช่จุดจบของ หรือว่าการสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง
They are small and insignificant,
มันเป็นแค่จุด เล็ก ๆมันไม่ได้สำคัญอะไร
yet full of themselves. The grandeur of everything will not get superseded by specks of nothing.
แต่ก็เต็มไปด้วยความเป็นตัวของตัว เอง ความยิ่งใหญ่ของทุกอย่างจะไม่สามารถแทนที่ด้วยจุดเล็กๆอะไรพวกนี้ได้หรอกนะ ว่าต่อสิ กำลังงงเลย
It matters not how they live through their subjective experiences,
มันไม่สำคัญว่าพวกเขาจะใช้ชีวิตยังไง หรือว่ามีประสบการณ์ส่วนตัวมา
millions upon billions of them,
มากน้อยแค่ไหน หลายล้านคน
everyone considering themselves unique.
ห ลายพัน ล้านคน เมื่อพิจารณาจากพวกเขาแล้วเนี่ย ทุกคนก็ต่างคิดว่าตนเองเนี่ยไม่เหมือนใคร
And technically they are, I suppose, on a minor scale, yet also exceedingly similar.
และในทางเทคนิคแล้วแล้วก็นะ ฉันคิดว่า
Copying each other,
พวกเขาก็ยังคงคล้ายกันมาก
living through similar events with similar basic reactions.
เกินไป เหมือนการ ก๊อปปี้กันไปกันมา ใช้ชีวิตผ่านเหตุการณ์ที่คล้ายกันกับปฏิกิริยาพื้นฐานที่มันคล้ายๆกัน
While the universe is full of endless wonders they cannot and will not even experience or perceive ever.
ในขณะที่จักรวาลเนี่ยเต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์ที่ไม่รู้จบ พวกเขาไม่สามารถ และก็ไม่เคยได้สัมผัสหรือได้รับรู้อะไรเลยนะ ไม่เคยเลย ever เราควรช่วยให้พวกเขามีประสบการณ์ในเรื่องเหล่านี้ไหม
But why?
ทำไมอ่ะ
What would that change?
และอะไรจะเปลี่ยนไป
Their presence is not even necessary to validate these events outside their subjective experience or understanding.
การปรากฏตัวของพวกเขาไม่จะไม่จำเป็นจะต้องตรวจสอบเหตุการณ์ หรือว่าตรวจสอบประสบการณ์ส่วนตัวหรือความเข้าใจอะไร พวกเขาไม่ต้องการอะไรน่าจะประมาณนี้นะคะ
Do you know the saying, Grim? If a tree falls in the forest and no one is around to hear it,
นายรู้หรือเปล่าว่ามันพูดว่ายังไงกริม ถ้าต้นไม้ตกลงไปในป่า และไม่มีใครได้ยินเสียง If a tree falls in the forest and no one is around to hear it ไม่ใช่ Death and Taxes แล้วอะ Does it make a sound แต่ว่ามันมีเสียงใช่ไหม
Good, yes.
เยี่ยม ใช่
Imagine that. Life reduced only to some human vicinity.
จินตนาการดู สิ ลองนึกภาพว่าชีวิตมันถูกลดลงไปแค่สำหรับมนุษย์บางคนดูสิ Reduce only to some human vicinity
The ultimate height of arrogance ingrained in them. To imagine their presence to be paramount.
ความเย่อหยิ่งที่สูงมากๆที่ฝังอยู่ในหัวของพวกเขาเนี่ย ลองจินตนาการถึงสถานะที่ยิ่งใหญ่นั้นดูสิ
The tree does not only sound, it has been sounding a long time.
เฟดผมงง
It has grown without anyone present. It has lived a life.
ต้นไม้ไม่เพียงให้เสียงที่ได้รับ น่าจะพูดหมายถึงประโยคเมื่อกี้ถ้าต้นไม้ล้มลงในป่านะคะ มันก็ยังทำให้เกิดเสียงเป็นเวลานาน มันเติบโตขึ้นได้ โดยที่ไม่มีใครอยู่ มันสามารถมีชีวิตอยู่ได้ เหมือนเฟดแต่ไม่อยากเก็บมนุษย์ไว้เลยอะ ทุกคนคิดเหมือนแกมปะ
None of this requires humanity to be there to bear witness.
สิ่งเหล่านี้ไม่จำเป็นที่จะต้องให้มนุษยชาติเนี่ย ยังคงอยู่เลยนะ Bear witness เป็นพยานเหรอ มีรางวัลไหม
Yes, you get to skip your performance review. Good night, Grim.
<laughs> เราหน้าเงินน่ะ จริงๆเราจะบอกว่าเราไม่เห็นด้วยก็ได้ใช่ปะล่ะ โอเค ได้รางวัล โอเค เราจะข้ามการตรวจสอบงานของนายไปนะ ราตรีสวัสดิ์กริม <laughs> ได้ตังค์เฉย ขอโทษนะคะทุกคนที่แก้มไม่ได้เลือกหัวข้อเมื่อกี้ แต่เราก็ไม่เห็นด้วยแหละ ดูแล้วเหมือนเฟดเขาเริ่มจะเบื่อจากการทำงานแล้วปะ เหมือนเขาอยู่มาน่าจะเป็นเวลานานน่ะ นี่ขนาดเราเล่นมาหนึ่งเดือนอะ เรายังรู้สึกว่านานเลยอะทุกคน แล้วเฟดเขาน่าจะอยู่แบบหลายพันปีแล้วปะ แล้วเขาเป็น head office แบบ head ใหญ่อะ เออ เขาคงเบื่อแล้ว แล้วเขาคงไม่เข้าใจว่าแบบ เออ จะมีชีวิตอยู่ทำไมวะพวกมนุษย์ เขาเห็นแต่ความ stupid ต่างๆที่ทำหรืออะไรแบบเนี้ย แล้วเขาก็เริ่มรู้สึกว่าแบบเขา enjoy มากเลยกับการไปแบบพักผ่อนเขียนนิยายอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแก้มคิดว่าถ้าการที่ไม่มีมนุษย์อยู่ต่อ ก็แปลว่าตัวเขาไม่จำเป็นที่จะต้องทำงานอยู่ต่อแล้ว เออ เขาก็เลยเหมือนกับแบบให้เราเล่นตามกฎของเขามากๆมากๆเข้าอย่างเงี้ย ก็เหมือนเป็นการล้างบางพวกมนุษย์ไป ก็เป็นไปได้นะ เออ เอาละค่ะ เอาเป็นว่าขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน มีคอมเมนต์อะไรก็พิมพ์บอกกันได้นะ จะได้รู้ว่าทุกคนเนี่ยรอดูคลิปต่อไปกันอยู่นะ โอเค ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วย ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน